แต่อันเนี้ย อันที่เพิ่งผ่านมาไม่นานแม่เขาพาดหัวมาเลยนะคะหนุ่มกรรชัยสะดุ้งแรงอยู่เฉยๆก็โดนโยงปมเวียเบลล่า
อืม อืม
อะไรอ่ะพี่เป็นมือที่สามเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไม่รู้เรื่องเลย
พาดหัวมางี้เดี๋ยวคนตกใจคือจริงๆต้องบอกว่า
เป็นมือที่สามเหรอ
หลายคนยังตับจับตามองเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับข่าวการเลิกลาของคุณเวียแล้วก็คุณเบลล่าเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยออกมาขุดประเด็นแล้วก็เมาส์โยงไปนู่นไปนี่ค่ะทีนี้ล่าสุดเนี่ยมีผู้ใช้ Twitter เขาก็มีการแสดงความคิดเห็นกัน อันนี้นะเขาบอกเด็กสมัยนี้บอกเวียเบลล่าคบกันนานมากตั้งแต่จำความได้แล้วตูละทันตั้งแต่สมัยเวียแพนเค้กแฮชแท็กเวียสุกลวัฒน์แต่ที่พีคสุดๆคือชาวเน็ตบางคนออกมาบอกฉันทันกรรชัยแล้วก็รถมินิแหม นอกจากนี้ยังมีอีก
ยุคเก้าศูนย์สุดอะ
อืมเขาบอกว่าเรื่องของความเจ้าชู้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะโดยมีชาว
นี่คือต้นเรื่องคืออันนี้
นี่อ่ะเดี๋ยวหนูเล่า
ต้นเรื่องคืออันนี้
เล่าอันนี้ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีชาวเน็ตรายหนึ่งทวิตข้อความที่บอกว่าเวียเจ้าชู้เนี่ย เกิดไม่ทันสมัยหนุ่มกรรชัยอะดิแฮชแท็กเวียสุกลวัฒน์แล้วก็ต้องบอกว่าโพสต์นี้ได้รับความสนใจอย่างมากทีเดียวค่ะถึงขั้นทำเอาขนาดคุณพี่หนุ่มของเราเห็นข้อความนี้ต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์กลับทันทีเช่นกันว่าคนนั้นน่ะ number one
หมอ หมอ
number one นี่หมายถึงว่าสมัยก่อนใช่ไหมคะพี่คะ
หมอของขวัญยังมาเลยดู
หมอของขวัญแล้วมาแล้วน่ะ
นี่
อืม
มาอุ้ยนั่นน่ะ
หมอขวัญอุ้ยชาวเน็ตก็อุ้ย
อ่ะคุณแม่ถ้าเกิดในฐานะที่คุณแม่เป็นเป็นแบบว่าอยู่ได้ สามจี สี่จี ห้าจี สมัยนี้กับสมัยนั้นยังไงไหมอ่ะความเจ้าชู้
โอ้ยเมื่อก่อนสนุกกว่านี้เยอะเนอะเธอเนาะ
โอ้
ไม่แบบ
ถ้าสมมติเมื่อก่อนมี
ย
Twitter เหรอหนุ่มไม่ได้เป็นคนหรอกเธอ
อุ้ย
อุ้ย
จริง
ถ้าเป็นอะไรแม่
ๆละครที่ว่าแซบยังสู้หนุ่ม กรรชัยไม่ได้
เขาใช้คำว่าพี่หนุ่ม
คุณก็พูดไปเรื่อยเปื่อย
เอา จริงๆโอ
พูดให้เด็กมันคิดมาก
เดี๋ยว้ นี่ขนาดไม่ได้พูดนะ
รุ่นวิ่งไล่ในอพาร์ตเมนต์ก็มีให้กระเทยบุกรอข้างล่างกระเทยบุกรอข้างบนก็เยอะอยู่
อืม
คุณก็ไปพูดมายูมนั่งดูอยู่นะเนี่ย
ก็ใช่ไงเพราะมันมีหลานแล้วไงถึงมันพูดไม่ได้ถึงกัดเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ถ้าลองมาอยู่ไม่รู้เรื่องสิโอ้ยมาอยู่เอาเว้ยแวะอยู่ฉันเล่าให้หมดเลย
ไอ้
ไม่หรอกแต่คือที่พี่เข้าไปตอบอันนี้เพราะพี่ขำพี่ก็บอกว่าที่บอกว่าเวียเจ้าชู้เนี่ยมึงเกิดไม่ทันสมัยหนุ่ม
อืม
กรรชัยอะดิ
อืม
อืม
พี่บอกว่าคนนั้นน่ะนะเมื่อวานคนนั้นเนี่ยคือคนไหน
เออ ก็ต้องเล่นตัวเองไปก่อนไง
ก็คือหนุ่ม กรรชัยเมื่อปี
<laughs> เมื่อสมัยก่อนปีนั้น
เออเมื่อสองห้า
อืม
บวชเนาะ
สี่กว่านู่น
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกบวชก่อนเนาะ
พี่หนุ่มเรื่องพี่หนุ่มหนูบอกเลยนะเป็นตำนาน
ตอนสี่ห้า
คนใช้คำว่าตำนานเลยนะ
เจ็ด
ตำนานมินิใครจะต้านคุณหนุ่มได้ฉันทันกรรชัยแล้วรถมินิเนี่ยดูสิ
ถูก อย่าใช้คำว่าตำนานละครสามสิบตอนยังทำไม่พอถ้าจะเอามาทำ
โอ้โห
คุณก็พูดไปเรื่อย
โอ้โห
วันนี้ฉันเพิ่งถามใครนะเล่นละครทั้งหมดกี่ตอนอ่ะโอ้ได้สามสิบตอนถูกฉันมานั่งคิด ถ้าเอาเรื่องหนุ่มมาเนี่ยตอนหนึ่งนะ
ตอนชั่วโมงไม่พอ
อาจจะเป็น Lord of the Rings หรือแฮร์รี่พอตเตอร์
อืมอืม
เจ็ดหอแต๋วแตกไหมฮะ
โอ้อย่าไปพูดถึงอะไรอย่างนั้น
โอ้
เอาทำหอแต๋วแตกได้ไหม
สรุปว่ามีไหมเข้าไปดูหรือยังเป็นยังไง
โอ้ยอะไรนะเมืองมายาเดอะซีรีส์ที่พี่บอยชอบทำอ่ะ
โอ้โหนี่
อ่า
คุณปูนะคุณปูภรรยาคุณเอ๋ไทยรัฐนะส่งมาเลยนะ
ค่ะ ครูบอกว่า
ว่า
เรื่องหนุ่ม กรรชัยต้องถามพี่นะจ๊ะ
อู
ใช่
้
โอ้โหส่งมาทันทีเลยนะ
โอ้ตอนนั้นอะลองกลับไปดูคุณทันรายการราตรีสโมสรหรือเปล่าล่ะ
อืม
อยู่ๆ
ทำไมมันอะไรเนี่ย
รถเมทันรายการ
ทันก็มาผ่านพร้อมๆกันแหละตอนนั้นราตรีสโม
ค่ะรถเมทัน
ไปเถอะแล้วอาจจะให้เราต่อหรือจะอ่านข่าว
เออพี่หนุ่มจะแต่เอาง่ายๆสุดท้ายคือพี่หนุ่มก็ไปตอบอันสุดท้ายว่า
ไม่
อุ๊ย
ไม่แต่พูดจริงๆนะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดมีโซเชียลเหมือนที่มดดำบอกเนี่ยนะ
โซเชียลค่ะ
อยู่
ผมแย่เลยนะ ขนาดตอนนั้นเนี่ยไม่มีโซเชียลนะผมอะข่าวผมอะลงหนังสือพิมพ์เนี่ย หน้าหนึ่งเจ็ดวันแปดวันเก้าวัน คนด่าเดินไปไหนก็คนแม่งก็มองหน้าแล้วก็ อย่างเงี้ย อายอาย เชื่อป่ะ
เออ
พี่ต้องหนีไปไปอยู่
ไอ้อ้วนร้อยเมียไงเขาเรียกไงเธอ
พี่ต้องหนีไปอยู่เยอรมันนะตอนนั้นน่ะ
เนาะเขาเรียกเธอไอ้อ้วนร้อยเมียเนาะ
ตอนนั้นก่อนก่อนหน้านั้นเขาเรียกไอ้อ้วนร้อยเมีย
อืม
เออ
อืม
แล้วก็เนี่ยก็หลังจากนั้นก็มีก็มีเรื่องมีอะไรมา
เรียกฉันว่าไงจะตุ๊ด
ตุ๊ด
ตลอดเอง
ตะหน่อย
ตะนอยตุ๊ดตะนอย
เออของมดดำเนี่ยตุ๊ดตะนอย
ตุ๊ดตะนอย
จริงเมื่อก่อนมีอะไรอย่างนี้เลยเม
สอสอเจ็ด
ซอส
โอ้
เมื่อก่อนสอเจ็ด
โอ้ซอเจ็ด
ไม่เมเมหนูต้องทันลูกเพราะเรามาพร้อมๆกัน
ซอเจ็ดน้อง
ทาน
ลูก
น้องได้ยินอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ซอเจ็ด
สอเจ็ด โอ้โหสอเจ็ดนี่ก็ตำนาน
ทำตั้งแต่
อืม
สอเจ็ดเนี่ย
เมเนเจอร์ออนไลน์เนอะเธอเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยตุ๊ดตะนอย
ตุ๊ดตะนอย
ตุ๊ดตะนอยชอบไปอะไรนะพาพานึกไปยุ่งกับคนนี้ไป
แล้วก็
หนุ่ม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 อพาร์ตเมนต์ลาดพร้าวฉันยังเล่าไม่จบนะ
ละโดนละโดนละ เอาแล้วเอาแล้ว
เฮเลนอยู่ข้างล่างเนาะ
อืมกลุ่มความลับกันไว้ในมือสองข้าง
หนุ่มจะยังไงหนุ่มหนุ่มจบไม่จบเราจะจบไม่จบ
ไม่หรอก
ไอ้เรื่องที่แบบเธออู้นำโอเค เราโตกันแล้วไอ้เรื่องที่พัดพลาดมาเราลืมลืมกันไปบ้างแล้วก็ไม่ต้องไปจำมันเยอะนึกออกป่ะไม่ต้องไปขุดเยอะ
ไม่หรอกก็
อืม
เอาเอาจริงๆนะเมื่อก่อนก็เกเรแหละก็ยอมรับว่าเกเรแหละ
อืม
อืม
ต้องยอมรับหลักฐานมันชัดมาก
ฮะ
หลักฐานมันชัดมากพี่ไม่ต้องยอมรับหรอกหลักฐานมันชัด
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเนาะ
พี่ต้องบอกว่า เออที่ผ่านมามันเป็นอดีตครับผมเออ
เนาะหนุ่มเนาะ รถชนเอ่ยอะไร
เอาจริงๆนะนี่พูดตรงๆเลยนะ
อืม
อย่างที่มดดำเล่าเนี่ยนะไอ้ที่ในละครเนี่ยในชีวิตจริงของผมอะยิ่งกว่านั้นอีก
โห เอ๊ะปืนตึกนี่เธอ
เห็นไอ้ที่ดูดูในละครเนี่ยแล้วโอ้โหมันเด็ดไว้ด้วย เรื่องพี่เนี่ยถ้ารู้จริงๆแล้วแม่งเด็ดกว่านั้นอีก
หนูยืมมาทำพล็อตละครได้ไหมคะ
เธอรุ่นที่ ไอ้ปีนปีนคอนโดนั้นเธอเปล่าวะ
คุณก็จะพูดทำไมวะ
ใช่ปีนคอนโดจับได้แล้วปีนจากห้องหนึ่งไป
ไปไปไปพัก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 
ปีน
ห้อง
ไป
ก็เธอสไปเด
ปีนหนี
พักพัก
อร์แมนไง
พักก่อน
โอ้
ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวเวลาหมดแล้ว
ใช่ไหมตอนนั้นเธอเนาะ
เดี๋ยวให้พี่มดเล่าให้ฟังก่อน
พักพัก
ใช่ไหมตอนนั้นเธอ ข่าวใส่ไข่
สด
ใหม่
ให้เยอะ